สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอิเจ้กับช่องอิเจ้สไตล์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่อิเจ้ได้ทำไว้นะตอนนั้นนะคะเป็นคลิปเกี่ยวกับการทำวิธีการถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปยังไงให้ยอดขายปังๆนะคะเราลองไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอิเจ้กับช่องอิเจ้สไตล์ค่ะ วันนี้นะคะร้านกะเพรานรกของเราเนี่ยก็จะครบ1ปีเต็มที่เปิดขายออนไลน์ที่บ้านผ่านแอปต่างๆนะคะก็มัน1ปีนะคะมันก็ใช่ว่าเราจะขายได้แบบเยอะแยะมากมายเยอะ แยะมากมายมันก็ ร้านเราก็เป็นแค่ร้านเล็กๆนะคะอยู่ในบ้านด้วยนะซึ่งมีคนรู้จักก็ไม่ค่อยเยอะนะร้านอื่นเนี่ยเขาเกิดมานานกว่าเราแล้วร้านเราเพิ่งเป็นร้านเล็กๆและเกิดใหม่ได้เพียงแค่1ปีเท่านั้นเองนะคะแต่ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อกันเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าขาประจำลูกค้าขาจรลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ทำให้เจ๊เนี่ยมีรายได้ ประทังชีวิตไปในแต่ละเดือนแต่ละวันไปนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาถ่ายรูปภาพสินค้าต่างๆรายการอาหารนะคะที่มีอยู่ในหน้าร้านของเรานะคะซึ่งเป็นผัดกะเพรานะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนรูปภาพให้มันดูดีขึ้นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่เราขายครั้งแรกนะคะ เราก็ถ่ายรูปแบบว่ามั่วๆนะคะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะวันนี้เราก็เลยอยากจะถ่ายรูปใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการเพิ่ม ยอดขายให้มากขึ้นให้โดดเด่นมากขึ้นนะคะเพราะอันเดิมเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแล้วก็ มันเป็นการปรับแสงที่แบบจ้าเกินไปนะคะวันนี้เราก็เลยอยากจะถ่ายแบบเป็นธรรมชาติที่สุดโดยใช้แสงธรรมชาติมากที่สุดนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะเราก็จะทำเพียงแค่1เมนูก่อนนะคะแต่2รายการนะคะข้าวราดผัดกะเพราหมูชิ้นนะคะกับเฉพาะกับไม่เอาข้าวนะคะ ทีนี้เราก็ทำแค่เมนูเดียวก่อนนะคะในร้านค้าของเราก็มีหลายเมนูใช่ไหมคะแต่เราทำแค่1อันก่อนเนาะ เราก็ค่อยทยอยถ่ายไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ เอาไปใส่ในเมนูในร้านค้าของเรานะคะให้ครบจนหมดทุกรายการสินค้า วันนี้เราไปดูแค่เมนูเดียวก่อนนะคะไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเมนูแรกที่เราจะทำก็คือผัดกะเพราหมูชิ้นก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะหนึ่งเมนูผัดกะเพราหมูชิ้น แต่เดี๋ยวเราเอาไปจัดจานนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะนำมาจัดจานก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นผัดกะเพราหมูชิ้น เฉพาะกับไม่เอาข้าวนะคะ ตกแต่งจานก่อน เพื่อให้มันถ่ายรูปออกมาสวยนะทุกคน แล้วก็ดูน่ากินนะคะ ตอนนี้เราก็จัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปค่ะจากมือถือของเรานี่แหละ ถ่ายไว้หลายๆรูปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นข้าวราดนะคะ แล้วก็จะถ่ายไว้หลายๆรูปเหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูกันค่ะว่ารูปที่เราถ่ายแล้วน่ะจะเป็นยังไงนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเราถ่ายจากมือถือนะคะ มันก็สามารถเลือกภาพจากมือถือเอาไปลงในรูปภาพในร้านค้าของเราได้เลยนะคะ แต่ในตรงนี้มันเป็นส่วนของ Food Panda นะคะ ซึ่งมันก็จะมีระบุพิกเซลให้เรานะคะ เราก็เลยต้องเอาของ Food Panda เป็นหลักนะ เลยต้องเอามาตกแต่งใน Photoshop อีกทีหนึ่งนะคะ พอตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รูปภาพนี้ก็จะสามารถใช้ได้ทั้งของ Line Man Grab Food Food Panda แล้วก็ของ Shopee ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเดิมที่เราถ่ายครั้งแรกนะคะ สีมันก็จะเข้มจัดนะคะ ไม่เป็นธรรมชาติ ส่วนอันนี้นะคะที่ถ่ายใหม่ มันก็จะเป็นธรรมชาติมากกว่าเดิมนะคะทำให้ดูน่ากินมากยิ่งขึ้น การถ่ายรูปที่สำคัญนะคะก็คือแสงค่ะ แสงจะต้องเข้าถึงนะคะ รูปภาพของเรา เพราะว่าถ้าเราถ่ายออกมาเนี่ย แสงเข้าถึงน่ะมันจะทำให้รูปภาพของเราเนี่ยน่ากินมากที่สุดเลยค่ะ และยิ่งถ้าเราถ่ายรูปภาพนะคะ ให้ดูดีและน่ากินมากที่สุดเนี่ย มันก็จะช่วยเพิ่มยอดขายหน้าร้านของเราได้เยอะขึ้น เพราะลูกค้าเนี่ยจะสั่งซื้อสินค้า สั่งซื้ออาหารของเราเนี่ยจากรูปภาพนะคะ เพื่อนๆอาจจะถ่ายได้ดีกว่านี้นะคะ แต่นี่เจ๊ถ่ายก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วค่ะ เป็นไงคะทุกคนจากการที่เราได้ถ่ายรูปใหม่นะคะ ก็อาจจะทำให้ยอดขายหน้าร้านของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ การถ่ายรูปภาพนะคะ ก็สำคัญเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาสั่งซื้อสินค้าของเราได้มากขึ้นนะคะ วันนี้ก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย